เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญท่านประธานด้วยความเคารพค่ะ
รา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา ผู้มีคุณ ที่เจือจุนด้วยน้ำใจ ขอบูชา แด่คุณครู ที่เอ็นดู สั่งสอนศิษย์มา วิริยามปิติปัสสันธิ โพชังคาจตถา ปะเร สมาธุเป ขาโพชังคา สัตเตเตสัพพทา สีนา เอ เต นะสัจวัชเชนะ โส ทิเตโหนตุสัมปทา เอกสมิงสมัยเยนาโท โมคันรันนันจกา สะปัง เอก ทาธรรมราชาปิ เค รันเยนะภิปี ลิโต เอเตนะสัจวัชเชนะ ปัตตานุปาติธรรมตา
เชิญทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระธรรมนั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ ต่อไปเป็นการสวดบทสรรเสริญพระธรรมคุณหกหันธรรมยังธรรมาธิกุติงกะโรมาเซ
มามะกะเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านตั้งใจกล่าวนโมพร้อมกันสามจบค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะคะเอสาหังพันเต สุจิระปรินุพุตัมปิตัง ภะคะวันตัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมันจะ สังคัญจะ พุทธมามะโกติมัง สังโฆทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึง พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้เสด็จ ปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ โปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัย เป็นสารณะ ตลอดชีวิตนี้ ด้วยเทอญ ทุติยัมปิ มายังพันเต ติสารเน นะสา ปัญจ ศีลา นิยาจามา
มังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นังนิธิตัง
กาสอามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เรียนส่องธรรมค่ะขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
ขอโอกาสคณะสงฆ์ ด้วยความนับถือผู้พันเตแล้วก็ ญาติโยมทุกทุกคน สมาทานกรรมฐานย่อๆพอเป็นพิธีพิธีการคงเอาไว้พิธีการรักษาเอาไว้ เหมือนกับทำงานร่วมกันมาวันนี้พระอาจารย์ก็จะปรารภ ทั้งทั้งหมดทั้งโดยโดยรวมเลยที่ว่าทำงานร่วมกัน ก็มีความสุขด้วยการทำงานมีความสุขด้วยการทำงานกระทำคุณงามความดี วันนี้ก็เช่นกัน ต่อไปขอเป็นสมาทานของพระอาจารย์ก็อธิบายไปตาม รูปแบบของธรรมะไปด้วยเนาะ พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเราเป็นทุกขัง
เป็นทุกขัง
เป็นอนัตตา
เป็นอนัตตา
เพื่อความเบื่อหน่าย
เพื่อความเบื่อหน่าย
เพื่อคลายกำหนัด
เพื่อคลายกำหนัด
เพื่อให้เห็นแจ้ง
เพื่อให้เห็นแจ้ง
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
อ้าวลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธนะพุทโธพยายามทำให้สงบพระอาจารย์ มีรูปแบบคือมีพื้นฐานมา คือทำสมาธิมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็เลยมี สติ อย่างน้อยๆ ด้วยการกระทำด้วยคำพูดก็ดีแล้วก็ดีเป็นลักษณะอย่างนี้ ลำดับงานต่อไปนั่นนะ ก็เรื่องที่ทำงานพระอาจารย์ปัดลบแทรกไปตรงนั้นเลยพอดี ลมหายใจเข้าพุทธไหลลมหายใจออกโธ หลายๆคนไม่ได้ตามดูความคิดของตัวเองนะ ไม่รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง แล้ว ถ้าพูดถึงตามหลัก เกิดขึ้นมาบางทีไปเห็นแต่เรื่องข้างนอกเรื่องข้างในหัวจิตหัวใจของเราไม่ได้ดู วันนี้ภาพสวยๆที่เก็บไว้ก็ดีแล้วก็ดี เก็บไว้ในความทรงจำเก็บไว้ในหัวจิตหัวใจของเรา วันนี้ได้มา พบปะเรียกว่าพบปะ ขณะที่พบปะพบปะมาหลายที่หลายแห่งแล้วเราได้ประโยชน์ จากการไป ทำคุณงามความดีกันทุกคนเนาะ ฟังด้วยความสงบด้วยทำสมาธิไปด้วย ต่อไปก็ขอเป็นอาราธนาธรรมนะ
สันติทาสันตา ปาราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกามปิมังปาชัง น้อมหา นมัสการ ประดิษฐานณที่สงฆ์